สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับรถ Honda นะครับ บรีโอ้ นั่นเองนะครับปี 2017 โอ้โหเลยนะว่าคันนี้นานๆจะมาที่เป็น Honda ด้วยนะครับทรง 5 ประตูนะครับคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ได้แม็กอลลอยของเขาเดิมๆเลยขอบ 15 แบบนี้นะครับ จุดเด่นของคันนี้คือนะครับขุมกำลังของเขาเนี่ย จะออกเป็นแนวไม่ใช่อีโคคาร์เนาะจะเครื่องจะแรงกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ หน้าจอแบบนี้เลยนะครับเดิมๆของตัวรถนะครับ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะแนวออกซิ่งหน่อยแต่กระชับสัดส่วน ขับขี่ไม่ปวดหลังนะครับ บรีโอ คันนี้ราคา 345,000 บาทนะครับลูกค้าก็ ทักมาได้เลยสนใจโทรมาได้เลยนะครับ 0610590527 นะครับเพราะตอนนี้มีอยู่แค่คันเดียวนะครับแล้วก็เป็นตัวเข้าใหม่ด้วยนะครับกับ ฮอนด้า บรีโอ้ คันนี้ 5 ประตูนะครับ อเนกประสงค์แน่นอนนะครับก็ถ้าผู้หญิงผู้ชายนะครับที่มองหารถแบบนี้อยู่นะครับผมมีเลยนะครับคันนี้ นะครับสภาพสวยนะครับน่าใช้ เป็น ฮอนด้า บรีโอ้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของท้ายนะครับก็สัมภาระจะเป็นแบบนี้เลยออกแนวลึกนะครับแนวลึกแล้วก็ สามารถพับเบาะตรงนี้ลงไปได้นะครับ พับเบาะดึงสลัก นะครับพับเบาะลงไปนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะกันเนาะนะครับในการ ดูรถนะครับว่าเป็นไงนะครับ โครงน็อตประตูท้ายประตูถือว่าโอเคเลยนะครับฝาด้านบน แบบนี้เลยนะครับเปิดสุดนะครับผมสูง175นะครับสามารถเดินเข้าไปแบบตรงๆแบบนี้ได้นะครับ ก็ ลองดูครับก็ราคารถไม่แพงแล้วก็ผ่อนเบาๆด้วยอ่ะกับ ฮอนด้า บรีโอ้ คันนี้นะครับราคา 345,000 บาทปี 17 นะครับได้เลยบ้าง 1 ความประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ 2 ที่ลูกค้าจะได้คือรถใหม่ไม่ชนไม่จมน้ำ3คือเซฟเงินด้วยแล้วก็ออกรถฟรีดาวน์นะครับทาง ผมจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลย 0610590527 นะครับ